ดวงชะตาสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ แอบกิน แอบใช้ แอบมีโชคมีลาภ นะผมเก้างวดติด นะผมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นท่านว่าหรือไม่ นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านลองสังเกตให้ดี นะผมคนที่มีโชคมีลาภเขาไม่บอกคุณหรอก นะผมเขามีเคสต่างๆแต่เราเป็นสายลายมือกระบาดเรามาบอกกล่าวเล่าสิบกัน นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะครับก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อน ให้ท่านพบไพลีพินาศ ครับไพลีพินาศเป็นไงครับผมศัตรูพินาศก็เชื่อกันอย่างนั้นนะ ทำกันแก้คุณไสยมนต์ดำเรื่องราวต่างๆเข้ามาสะท้อนกลับ ครับผมพินาศอ่ะพังไพลีพินาศอ่ะท่านเราลองไปอ่านในตำนาตำราตำนานดูนะจ๊ะ ครับผมพบติดตัวไว้ครับผมอันนี้วัดบวรนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาท ครับผมแล้วก็เหรียญพระปางสะดุ้งมาร ครับผมปางสะดุ้งมารก็คือมารยังสะดุ้งอ่ะนะครับแต่บางคนเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมนะครับพบติดตัวไว้นะจ๊ะ สองร้อยสิบบาทนะครับสิ่งต่างๆเข้ามาก้ำกายไม่ได้ทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้ดวงใหญ่ไหมดวงใหญ่ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ดวงนี้เจริญรุ่งเรือง บอกได้เลยนะผมสายลายมือกระบาดดวงใหญ่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด แต่ในโชคชะตาเป็นยังไงครับผม ครับผมมันเหมือนมีอะไรบางอย่างตามติดคอยแอบฟังคอยแอบกระซิบคอยแอบดู ครับผมแต่สิ่งกระซิบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี นะครับอย่าไปกระซิบดังได้ไม่ดีกระซิบมันคอยเข้ามากระซิบข้างหูแช่งท่าน ทำร้ายท่านสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมันไม่ดีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวไล่มันออกไป นะครับผมเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้ท่านแอบกินแอบใช้นะครับผมท่านเคยสังเกตไหมใครบางคนเนี่ยนะครับถูกหวยเก้างวดติดเนี่ยนะครับเขาทำกันยังไง เขาไม่บอกคนอื่นนะทำไมเขาไม่บอกอ่ะท่านก็ไปถามมาดูสิทำไมเขาไม่บอกเขาก็ไม่พูดอยู่ดี เขาก็กลัวกลัวอะไรครับกลัวจะไม่มีโชคไม่มีลาภครับผมคนรวยเขาเงียบๆนะ ไอ้คนรวยไม่จริงนะพูดนะผมยิ่งใหญ่ติดหนี้เท่าไหร่ไม่รู้ คนรวยจริงเขาเงียบนะเพราะว่าอะไรเขาผ่านพ้นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมาหมดแล้วมันแปลกนะครับตกตำแหน่งอะไรเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในดวงชะตาเนี่ย นะผมมันต้องเงียบ นะผมเขาถึงบอกว่าปิดวาจาให้เงียบโบราณโบราณว่าไว้ นะปิดวาจาเงียบเพราะฉะนั้นท่านอยากรวย เงียบๆครับ แอบกินแอบใช้สังเกตดูคนเอาออกมาโชว์นิดเดียวเรียบร้อย ครับโชว์ไม่ได้นะครับธุรกิจการงานการเงินเปลี่ยนหมด ครับจากดีอยู่ก็กลายเป็นไม่ดี ครับจากเฮงสุดๆก็ร่วงลงมาเลยครับผมมันเป็นอะไรมันนักหนาไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชคสองสี่สี่มันออกหนึ่งสี่สี่จะทำไมอ่ะเองจะทำไมข้า ครับผมครับผมแล้วเองก็นั่งร้องไห้ไปครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆหมอซันแนะนำให้คุณเงียบปิดวาจาเงียบ ครับผมยังมีเรื่องราวต่างๆที่เขาเรียกว่าใครบางคนเนี่ยส่งมาอีก นะครับผมส่งมาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์ที่เข้ามาประเดประดัง นะผมทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดตกต่ำย่ำแย่นะผมเข้ามามันปิดกั้นดวงชะตาแล้วเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันเรื่องคุณไสยมนต์ดำนะผมมันส่งมาแล้วเราจะทำยังไง เราก็ต้องเงียบเหมือนกันนะท่านคิดเหรอว่าวิธีสู้ท่านจะสู้ปะทะอย่างเดียวนะผมท่านผมก็เก่งผมมีครูเหมือนกัน นะครูบาอาจารย์ก็สอนมานะผมครูบาอาจารย์ก็คอยกระซิบเองอะยอมแพ้เขาบ้างนะปิดหูปิดตานอนหลับฝันดีสบายใจยังจะไปสู้กับเขาทำไม ไม่ได้ผมจะสู้ฉันจะสู้ตายนะครับหนูจะสู้ตายอาจารย์ อาจารย์ก็บอกเองจะไปสู้ทำไมคุณจะไปสู้ทำไม นะครับอยู่เฉยๆดีกว่าไหมนะครับปิดหูปิดตานอนหลับสบายใจไหม ครับผมนะมันส่งมาแล้วก็แค่ปิดแค่นั้นเองนะครับผมอาบน้ำมนต์ก็หายแล้ว ครับผมก็ปิดไปเรื่อยๆ ปิดไปเลยพุทธังปิดธัมมังปิดสังฆังปิดข้าพเจ้าขอปิดด้วยอำนาจ ผมก็ต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านนะครับไปไหนครับผมก้มหัวนิดนึงยอมหน่อยก็แค่ก้มหัวแล้วยกมือไหว้ครับผมผมขอโทษนะครับแค่นี้ก็ชนะแล้ว นะเป็นผู้แพ้ดีกว่านะผมวิ่งหนีดีกว่าเพราะนั้นสิ่งต่างๆแต่ว่านะสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นท่านก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้น นะผมแต่ว่าถ้ามันมีใครบางคนเนี่ยมันตามล้างตามผ่านไม่เลิก นะผมมันมีนะครับต่อให้ท่านยกมือไหว้เขาแล้ว ฉันไม่ทำคุณแล้วครับผมมันคือผีไงครับมันคือผีปีศาจวิญญาณร้ายสิ่งต่างๆที่เข้ามาในดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านจงใช้ sixth sense ของท่านเปิดดวงชะตาและปิดสิ่งเหล่านี้ที่จะเข้ามานะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับขอย้ำในคลิปนี้จริงๆหมอซันพูดไปก่อนหน้านี้คลิปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไร รูปรสกลิ่นเสียงนะครับผมมันก็คือนก นะครับนกเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บอกกล่าวเล่าสิ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรครับนกแสกนี่ตัวดีเลยบินเข้ามาก็โบราณว่าไว้เลยบินไปบ้านไหนบ้านมีคนตาย ถามว่าจริงไหม มันก็ไม่จริงอะนะผมไม่เห็นมีคนตายเลยนะผมแต่ว่าเขาพูดถูกต้องแล้ว บ้านนี้มีคนตายเพราะว่ามันส่งอาถรรพ์มาไงมันเป็นสัตว์แห่ง แห่งโลกแห่งวิญญาณไปเป็นสัตว์ของปีศาจที่จะส่งมานะผมต้องมาจากตรงนู้นนะไม่ใช่เลี้ยงเอานะ เลี้ยงแล้วส่งมาไม่ใช่นะมันมาจากโลกแห่งวิญญาณเขาเป็นความเชื่อกันว่ามันมาแล้วมันเป็นสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิบว่าตรงเนี้ยกำลังจะมีอะไรบางอย่าง นะผมแต่มีคนตายไหมมันไม่มีถ้ามีคนแข็งกว่าจะทำไม มันก็ไม่เป็นไรไงนะผมแต่ว่าเผอิญไม่แข็งนะนี่ไม่แข็งมันก็จะเจอเรื่องราวต่างๆเจ็บไข้ได้ป่วยพวกนี้มันมาทางด้านเรื่อง นะผมโรคภัยไข้เจ็บ ครับโรคหาผีหาซาตานสิ่งต่างๆมันมาทางด้านโรคภัยก็เจ็บเป็นโรคแปลกๆอ่ะอยู่ดีก็เป็นโน่นเป็นเกล็ดทั้งตัวเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นอัมพาตครึ่งซีกโอ้ยเป็นอะไรก็นักหนาหาสาเหตุไม่ได้ไปหาหมอก็ไม่หาย นะผมนี่มันคือเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้น ท่านจะทำยังไงจะชนะยังไง ปิดวาจาไงจบแล้ว ปิดวาจาหรือว่าปิด ปิดรอบอาณาเขตแล้วไปฟังคลิปหมอเก่าๆหมอซันก็ได้นะหมอซันบอกปิดให้หมด ครับผมครับครูบาอาจารย์หรือว่าหมอดูเนี่ยจากประสบการณ์ที่เจอมาใช้ยังไงหมอซันก็บอกไปอย่างนั้นน่ะ ครับผมใช้วิธีชนะลองมาหมดแล้วสู้ตายก็สู้กันมาแล้วมันฟันมาแล้วก็ฟันกลับ ครับผมมันมามันด้วยคาถาแล้วก็เสกกลับครับผมสู้กันสู้กันไปสู้กันมาสุดท้ายครับผมไม่มีใครชนะครับผมไม่ไม่มีใครชนะไม่มีไม่มีไม่ใช่เราเก่งกว่าด้วยมันอาจจะเก่งกว่าได้แต่เราก็ไม่แพ้ใช่หรือไม่ครับผมมันไม่แพ้เพราะอะไรมันดื้อ แล้วเพราะว่าเราดื้อไงแล้วก็สู้กันตายสู้กันก็เจ็บไปกันทั้งคู่เจ็บไปกันไปข้างหนึ่งอะนะครับแต่มันไม่ตายนะนี่ ครับผมก็มันไม่แรงขนาดนั้นนะครับผมนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็แค่ยอมแพ้นะครับผมอุเบกขานะครับตามที่ครูบาอาจารย์สอนไว้หลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานไม่ได้สุดครับผมอุเบกขาปล่อยวางฉันไม่สู้กับมันนะ ครับวันนี้นะครับผมฟังคลิปอาจารย์หมอซัน หนูไม่สู้กับมันนะ ครับมันส่งมาแต่ว่าส่งมาต้องต้องเอากลับก่อนนะ <laughs> ต้องปัดกลับก่อนนะครับพุทธังปัดครับผมธรรมังปกธรรมังปิดสังฆังมิดปิดให้มิดปิดด้วยอำนาจนะโมพุทธายะ ครับผมครูบาอาจารย์สอนไว้เราก็ปิดให้หมดครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็สะท้อนไปเลยแต่ไม่ต้องไปจิตอาฆาตไม่ต้องไปสนใจใดทั้งสิ้นเพราะว่าอะไรครับผมช่องของเราเน้นรวย ครับไม่ได้เน้นต่อสู้ครับผมสิ่งเหล่านี้นะครับผมเราปิดอย่างเดียวสายลายมือกระบาดเราปิด ปิดด้วยเรื่องราวต่างๆปิดด้วยอำนาจนะโมพุทธายะตามบารมีครูบาอาจารย์สอนมาพระพุทธองค์เมตตา ครับผมในเมื่อท่านมีสามเหลี่ยมขึ้นบนตรงกลางฝ่ามือด้วยครับส่วนมากมันจะมีกากบาทเนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมด้วย บ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงว่าท่านเป็นเทพเทวดามาจุติมาชดใช้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แล้วท่านต้องมาแก้ไขท่านต้องมาเป็นสะพานบุญ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาถ้าท่านเป็นมีเบญจลักษณ์ในลักษณะแบบนี้หมอซันก็แนะนำ ให้ท่านปิดหู ปิดตาปิดจมูกปิดวาจา สบายสบาย บ้านนี้มันมีร่มเงาพูดในตามตำรา บ้านนี้มันมีร่มเงาสบายสบายไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอาถรรพ์ต่างๆมีครูบาอาจารย์ครอบไว้แล้วไม่ยุ่งเกี่ยวเอาดวงชะตาเปิดทันทีทันใด นะผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับสายลายมือกระบาดนะผมทุกสิ่งทุกอย่างท่านปิด เดี๋ยวดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับสวัสดีครับ